โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสามในกลุ่ม F นะครับทีมชาติลาวจะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติเวียดนามครับลาวนี่อยู่อันดับสามมีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดบุกไปแพ้มาเลเซียมาเละหนึ่งต่อห้านะครับจุนฮาฮยอกกุนซือชาวเกาหลีก็มีตัวที่เราพอจะคุ้นบ้างอย่างพุทธวงศ์แสงวิไลนี่ไปหลังจาก บี จี ปทุมนะครับมีเพชรดาวันสมสนิทตรงกลางมีดาโมดทองคำสวัสดิ์นี่เล่นอาชีพในเวียดนามนะครับข้างหน้าก็โชนี่แหวนประเสริฐมีบุญพระจันทร์บุญกรองนะครับกองหน้าตัวเก่งจากสวายเรียง
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เวียดนามครับมีเก้าแต้มอยู่อันดับสองนะครับจากการชนะสามแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะเวียดเนปาลมา หนึ่งศูนย์ ครับคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีก็มีโดดุยมานนะครับปากหลังกับตันทีมตรงกลางก็เหงียนฮวงดึกพามทวงไฮพามทวนลองนะครับข้างหน้ามีเหงียนเทียนลินรวมไปถึงเหงียนกวงไฮก็อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยครับเจอกันนัดแรกเวียดนามเปิดบ้านถล่ม ห้าศูนย์ ตามหน้าเสือเวียดนามก็ยังบุกมาเป็นต่อเยอะนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์ในกลุ่มนี้เวียดนามแย่งเข้ารอบกับมาเลเซียครับดังนั้นต้องพยายามทำแต้มจี้มาเลเซียด้วยนะครับเวียดนามก่อนจะไปเจอเองอีกเกมหนึ่งพี่จะดูแล้วลาวอาจจะแม่เล่นในบ้านแต่ว่าดูแล้วต้านยากครับเวียดนามชุดนี้พี่ว่าเรียกมาเต็มดูแล้วสถานการณ์เวียดนามบีบให้ชนะด้วยนะครับน่าวัดใจเวียดนามมากกว่าพี่เห็นมองว่าจะบุกชนะแน่ครับหนึ่งประตูยืนพื้นลุ้นเม็ดสองนะครับให้เชียร์ทีมชาติเวียดนามเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย